Hey, hello. Oh my God. Wow. Woohoo. Hey, a dog. Wow. A dog. หมาสีแดง เฮ้ย อู้ว้าววิ่งเร็วมากเลยทุกคน ดูนี่สิ นี่เดี๋ยวให้แข่งกับพี่ช้าง ไปเลยทั้งคู่เลย แข่งกันเลย ไปวิ่งเร็วกัน โอ้โหหมาตัวนี้วิ่งเร็วมากทุกคนดูสิ วู้ฮู้ เฮ้ยนี่กระต่าย rabbit เจ้า rabbit กระต่ายน้อย โอ้ yeah yeah ฮู้ฮู้เฮ้ย กระต่ายเป็นอะไร โอ้เอาอีกแล้ว กระต่ายเลี้ยงแล้วเอ้ยเจ้าช้าง นี่มีรถจิ๋วด้วยทุกคนมีรถโม่ รถเป็นรถโม่นะฮะ เฮ้ ไดโนเสารัส เจ้าไดโนเสาร์ เฮ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สีแดง หุ่นยนต์ก็สีแดงตายตายโอ้ตายเองเลยเฮ้ยล้มเองเลย หุ่นยนต์ทำไมเป็นแบบนี้ทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เหมือนขาเขา ไม่ดี โอ้ โหมีคิงคองด้วย โอ้เจ้าคิงคอง เอาช้างมาให้หน่อยดิ โอ้ ฮู้ฮู้ นี่เจ้าหมา อันนี้ dinosaur เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีถ่านนะก็เลยทุกคน battery ไม่มี โอ้ มีหมาด้วย ยูฮู โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye.